เบื้องหลังความสำเร็จ ผมมั่นใจเวสเล็กไท แล้วคุณล่ะ
Age Stop Anti-Aging ยู วี Protective Coat การเคลือบพื้นผิวภายในรถยนต์ และการเคลือบผิวบนตัวเฟอร์นิเจอร์ กระเป๋า และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ด้วยฟิล์มเฉพาะทาง ยู วี Coating Age Stop ช่วยป้องกันคราบสกปรก คราบโลชั่น คราบไขมันจากร่างกายที่สร้างความเสียหาย ทำให้เกิดรอยด่าง ทำลายสี และทำลายสภาพเดิมของตัวเฟอร์นิเจอร์ หนัง โซฟา และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show ในวันที่ สี่ July แล้วนะฮะ กับเดือนนี้คุณผู้ชมครับ อยู่กับผมบีม ศรัณยูกับรายการของเราตลอด หนึ่ง ชั่วโมงเต็มทาง Speed Channel Thailand ครับ ในวันนี้นะฮะ ในช่วงที่ สอง ผมพาไปดูว่าเดี๋ยวนี้การปั่นจักรยานเป็นที่นิยมมากคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะปั่นเที่ยว ปั่นกิจกรรมไตรกีฬา หรือคนที่หันมารักษาสุขภาพมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยจักรยานก็เลยมีการแบบบางคนเนี่ยไม่สะดวกออกไปปั่นเพื่อเกิดอุบัติเหตุบางทีกลัวแดดนะครับ สามารถปั่นลดความอ้วนหรือทำให้ร่างกายหรือ heart rate ของเราเต้นเร็วและเลือดสูบฉีดทำให้ลดคอเลสเตอรอลนะฮะการอุดหรือตีบตันของหลอดเลือดนะครับหรือว่าเรื่องของการเสริมสร้างนะฮะกล้ามเนื้อขานะฮะลดพุงหรือว่าโรคเบาหวานอะไรก็ตามนะครับ วันนี้คุณบีโยทินซึ่งเป็นผู้ป่วยผู้ป่วยของเรานะฮะหนึ่งเลยพี่บีโยทินมีพุงสองนะครับคอเลสเตอรอลในเลือดน่าจะมานะฮะสามเอ่อเป็นคนที่แอลกอฮอล์บุหรี่ไม่สูบนะฮะแต่ว่าชอบกินอะไรที่เป็นของหวานของมัน การออกกำลังกายคือเอ่อเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้พี่บีจะพาไปทดสอบเป็นเทรนเนอร์จักรยานครับ คุณปั่นอยู่กับที่และสามารถบอกผลแคลอรี่ระยะทางที่คุณปั่นไปออกหน้าจอทีวีที่บ้านคุณได้เลย วันนี้จะพาทดสอบพร้อมกับกูรูผู้ที่จะมาให้สัมภาษณ์นะครับรวมถึงพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันนะฮะจะมีการอะไรนะไปดูแข่งวิ่งเจ็ตสกีกันนะฮะที่แม่น้ำเจ้าพระยารวมถึงอีกหนึ่งช่วงเป็น Midnight Run ของมอเตอร์ไซค์ของเรานะฮะตลอดช่วงรายการกับ Race Show ไปชมและพร้อมกับไฮไลท์ของรายการเลยครับ
Hey, true, bet that up for the track. You gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Oh yeah. If you broke but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're ballin', buying bottles, then say, oh yeah, mommy. If you're pimping, your stacks and your ass is fat, then say,
Oh yeah, papi.
If you're willing to fight and the night, then say, oh yeah, oh yeah.
Oh yeah.
ท่านผู้ชมครับ สินค้าบางชิ้นหรือบางชนิดเนี่ยต้องทดสอบต้องดูจริงๆว่าคุณภาพเป็นอย่างไร และล่าสุดนะครับ ผลิตภัณฑ์ในเครือของเลสของเรานะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คือนี่ครับ Hard Wax Hard Wax คืออะไรยี่ห้อเลสแมนนะครับก็การันตีโดยผมกับคุณบีม ศรัณยู เมื่อมันไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ตรงนั้นต้องเงา เพราะมันคือ Hard Wax และด้วยกลิ่นพิเศษก็คือกลิ่นเป็น bubble gum ก็คือกลิ่นคล้ายๆหมากฝรั่ง เพราะฉะนั้นไม่เหม็นไม่ฉุนแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาดูแล้วก็อีกนี่คืออีกหนึ่งคันก็คือ Lamborghini Spider นะครับเป็นอีกหนึ่งคันซึ่งผมเลือกใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันท่านผู้ชมครับนี่ผู้ช่วยผมนะครับอาจจะหน้าละม้ายคล้ายโจรนิดนึงแต่เขาเป็นคนจิตใจดีเก็บนี่นะครับหล่อมากคนนี้หายากนะครับ ก็วิธีง่ายๆเลยคือพ่นนะครับต้องเบาๆนิดนึงเพราะว่าโอกาสกระชอกสูงพ่นในผ้าที่เตรียมไว้อันนี้คือนี่คือไม่มีการแซงนะครับ คือมันด้านจริงเช็ดเลยครับ ลองให้ท่านผู้ชมดู ง่ายๆครับ ง่ายๆ แค่เช็ดลงไป นี่คือความต่างก็คือ เนื่องจากตัวยาเนี่ยปกติเออเขาเรียกอะไรสารเคมีหรืออุปกรณ์ที่ทำให้เคลือบเงาเนี่ยโดยปกติจะผสมกันที่ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ นี่คือผลิตภัณฑ์เกรด A ในบ้านเรานะฮะแต่ตัวนี้ถึง หกสิบห้า นะครับก็หมายความว่ามีปริมาณของแว็กเนี่ยสูงมาก แล้วก็การผสมอะไรก็แล้วแต่อยู่ในกรรมวิธีที่เราควบคุม แล้วเราถึงกล้าการันตีได้ว่าเงาจริง ๆ แล้วก็หอมจริงๆท่านผู้ชมครับ Hard Wax ครับกับผลิตภัณฑ์ที่ดี ซื้อวันนี้แถมคนเช็ด เบอร์ด้านล่างครับถ้าสนใจ ไอ้วุฒ
ครับ
วุฒ
ครับผม
ทำอะไร
นั่งคิดงานอยู่ครับ
วันนี้ว่างนักวันนี้วันนี้สามพันบาท ไปจ้างพิตตี้มาล้างรถให้พี่ เดี๋ยวพี่จะถ่ายงาน เอาตังค์นี้มากุญแจรถกับเงินสามพันบาทจำได้ไหมว่าสั่งอะไรไป
จำได้ครับ เอาพริตตี้สวยๆมาล้างรถ
สามพันนะ
เดี๋ยวจัดให้ครับ
น่ารักมากน้อง เดี๋ยวไปดูพิตตี้นิดนึงพิตตี้พิตตี้พิตตี้ ท่านผู้ชมครับเลสแมนพรีเมียมแชมพูเงางามกว่าที่คิดครับ
พี่โต้งสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
พี่โต้งกนกเทพของเรานะฮะวันนี้มีเคสอะไรให้คุณผู้ชมชาวรายการ
ครับ
Race Show
ล้อแม็กเป็นขี้กากครับ
เป็นขี้กลากอ๋อนี่คือขี้กลากของแม็ก
ครับ อันนี้มันจะเกิดขึ้นเองได้ครับ
แล้วได้ขี้กลากคนเป็นอย่างนี้นะฮะ
ขี้กากคนเป็นอย่างนี้สงสัยต้องถลกหนังหัวแล้วฮะ
ขึ้นหัวกระบันเลย
ครับ
นะฮะเอาอันนี้เราต้องซ่อมยังไงครับพี่โต้ง
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็เครื่อง ซี เอ็น ซี เจ้าเก่าฮะ
อ๋อ ซี เอ็น ซี สามารถทำได้เลย
รืดหายครับ
อ๋อถ่ายทีเดียวเลยแล้วไม่ต้องเครื่องไม่ต้องอะไรเดี๋ยวขี้กาก
พอเสร็จแล้วไปเคลือบฮะ
ขี้กากมันต้องขึ้นกลับมาอีกใช่
ใช่ครับ
เรารับประกันนานแค่ไหนฮะ
อันนี้เรารับประกันสามเดือนฮะ
สามเดือน
ครับผม
ไม่มีขี้กลาก
ไม่มีขี้กลาก
นะครับแต่ถ้าทำสงทำสีเนี่ยแกอยู่ไปเถอะขี้กลากมันไม่ขึ้นหรอกใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะไอ้พวกเงาเนี่ยแหละตัวดีเลยฮะ
สำหรับผู้ชมที่ชอบความเป็นอลอยแบบเดิมนะฮะก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงอย่างนี้การซ่อมใช้เงินเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ อันนี้เหรอครับ ก็อยู่ประมาณสักห้าหกร้อยบาทสำหรับล้อประมาณนี้
ห้าร้อยบาทจบแล้ว
จบครับจบ
ต่อวงนะฮะ
ครับ
ก็ดูความยากง่ายของออฟของอะไร
ใช่ฮะแต่รายนี้ถือว่าง่ายฮะ
นี่ขี้หมู หมูอ่ะเดี๋ยวไปดูการซ่อมก่อนดีกว่าครับ
เด็กๆครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ รอยขี้เกลือที่มีอยู่เนี่ยฮะก็หายไปหมดฮะเราเครื่อง ซี เอ็น ซี ล้างหน้าออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนล้อใหม่เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำสีด้วยฮะ
เป็นไงสวยงามนะฮะแล้วก็เรียกว่าเหมาะสมจริงๆนะฮะกับการลบขี้กลาก
ครับ ครับ
เป็นไงพี่ต้อง
ขี้กลากก็ออกหมดแล้วฮะคราวนี้ก็สวยงามฮะ
ครับก็ห้าถึงหกร้อยบาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับยังไงฝากเบอร์มาหน่อยคุณผู้ชม
พร้อมใช้ ครับเอ่อร้านพรหมนิมิตนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สาม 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 ศูนย์ สอง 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 หก สี่ สาม สาม ฮะ
ยังไงก็ตามก็ฝากเป็นลูกค้าด้วยแล้วกันวันนี้เรียกว่าเคสกลากเกลื่อนของเราหมดไปละนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรติดตามกับพรหมนิมิตต่อนะฮะแต่ว่าวันนี้ครับเราไปชมช่วงต่อไปของรายการ
ครับผม ครับ
Race Show ดูซิว่าจะอัปเดต Motorsport ในรูปแบบไหนในวันนี้ครับ